Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับสมบัติการสะท้อนนะคะ การสะท้อนหมายถึงการเปลี่ยนแปลงทิศทางของหน้าคลื่นที่รอยต่อของตัวกลางสองชนิดนะคะ และทำให้หน้าคลื่นหันกลับไปยังฝั่งของตัวกลางชนิดแรกนะคะ ต่อไปก็จะเป็นตัวอย่างของการสะท้อนนะคะ
อย่างนะคะ เช่น การสะท้อนของแสง คลื่นน้ำ คลื่นเสียง โดยอยู่ภายใต้กฎการสะท้อนที่กล่าวว่า ที่พื้นผิวใด ๆ มุมตกกระทบธีต้าหนึ่งจะมีค่าเท่ากับมุมสะท้อนธีต้าสอง ณ จุดที่เกิดการสะท้อนนั้น กระจกเงาเป็นตัวอย่างหนึ่งของการสะท้อนที่เป็นระเบียบของแสงค่ะ
ค่ะตัวอย่างการสะท้อนของคลื่นในเส้นเชือกนะคะ ถ้าปลายเชือกมัดแน่นจะทำให้จุดสะท้อนคงที่นะคะ คลื่นที่ออกมาจะตรงกันข้ามกับคลื่นที่เข้าไป และคลื่นสะท้อนออกมาเฟสจะเปลี่ยนไป หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ถ้าปลายเชือกมัดหลวมนะคะ จุดสะท้อนจะไม่คงที่ คลื่นที่ออกมาจะมีลักษณะเหมือนเดิมนะคะ คลื่นที่สะท้อนออกมาจะมีเฟสเท่าเดิมค่ะ
ต่อไปจะเป็นแบบฝึกหัดนะครับ ข้อที่หนึ่งรูปแสดงถึงคลื่นตกกระทบในเส้นเชือก ซึ่งปลายข้างหนึ่งของเชือกผูกติดอยู่กับกำแพงดังรูปนะครับ เมื่อคลื่นตกกระทบกับกำแพง แล้วจะเกิดคลื่นสะท้อนขึ้นจากข้อต่อไปนี้ สังเกตแบบนี้นะครับ คลื่นที่ออกมาจะมีลักษณะตรงข้ามกับคลื่นที่เข้าไปคำตอบก็จะได้ดังรูปนะครับ
ต่อไปจะเป็นข้อสองนะคะ เชือกเส้นหนึ่งมีปลายข้างหนึ่งผูกแน่นติดกับเสา เมื่อสร้างคลื่นจากปลายข้างหนึ่งเข้ามาตกกระทบ จะเกิดคลื่นสะท้อนขึ้นนะคะ คลื่นสะท้อนนี้มีเฟสเปลี่ยนไปกี่องศาคำตอบนะคะคือหนึ่งร้อยแปดสิบองศา เพราะคลื่นที่สะท้อนออกมาจะมีเฟสเปลี่ยนไปหนึ่งร้อยแปดสิบองศา